พญาแรดเหรอ นี้อยู่หน้าริมแม่น้ำโขง ฝั่งสปป.ลาว กระชังปลา กระชังปลาของ ชาวบ้าน ตามริมฝั่งแม่น้ำโขง ตอนนี้รถ ข้ามฝั่งลาว สะพานไทยลาว ถ่ายทอดให้พี่น้อง FC ได้เห็น ครับพี่น้องบรรยากาศดีๆ ชมแม่น้ำโขงวิวแม่น้ำโขง เรือหาปลา ของ ชาวบ้าน ที่หาปลา ครับสำหรับเคสนี้มาดูบ้านจัดสรรตอนนี้ก็